กันดีกว่าจ้าวันนี้ สับมะละกอไว้แล้ว หั่นแครอทใส่ด้วยค่ะ ตำไทยค่ะ ตำไทย ตำไทยแซ่บๆ เลยค่ะ กำลังคั่ว กำลังคั่วถั่วค่ะ คั่วถั่ว อันนี้ล้างไอ้น้ำส้มสายชูแล้วเด้อค่ะ ล้างน้ำส้มสายชูแล้ว พริก มะเขือเทศ ล้างน้ำส้มสายชูเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวตำส้มตำกันดีกว่า ถั่วเราก็เอามาคั่วเอา จะได้หอมๆ ค่ะ แต่ไม่ใส่กุ้งเด้อค่ะ วันนี้บ่ใส่กุ้ง ถั่วเตรียม ไฟอ่อนๆ ค่ะ คั่วถั่ว ตำไทยกันดีกว่าค่ะ วันนี้ตำส้มตำ เขือเทศเด้อค่ะ ใส่พริกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวหั่นเขือเปาะใส่ค่ะ หั่นเขือเปาะใส่ ใส่พริก 5 เม็ดค่ะ กลัวเผ็ด มะนาวใส่แบบนี้เลยเด้อค่ะ เพิ่นจะได้กลิ่น ผิวมะนาวจะได้หอมๆ ค่ะ ตำไทย ตำไทยจ้า วันนี้ตำไทย ตำเครื่องให้เข้ากันก่อนเด้อจ้า ตำเครื่องให้เข้ากันก่อน ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ เปรี้ยวหวาน บ่เผ็ดค่ะ บ่เผ็ด กินเผ็ดไม่ได้แล้ว ตำไทย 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 ตำใส่ไทย บ่ใส่กุ้งเด้อค่ะ ใส่แต่ถั่ว ไม่ใส่ปู ไม่ใส่กุ้ง ตำไทยเด้อจ้ะ เตรียม นี่เด้อค่ะ เพิ่งคั่วเสร็จหอมๆ เลยค่ะ ถั่ว เอาเส้นลงจ้า เอาเส้นลง โอ้ แซ่บเลยค่ะมื้อนี้ ตำครกใหญ่ๆ เลยค่ะ แต่บอกไว้ก่อนว่าไม่เผ็ด เปรี้ยวหวานค่ะ ออกรสเปรี้ยวหวาน ส้มตำด้วยจ้าวันนี้ แซ่บขนาดจ้า ตำไทยวันนี้ ใส่ถั่วค่ะ ใส่ถั่ว แซ่บ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยของตำไทย ตำไทยจ้ะ เปรี้ยวหวานไม่เผ็ด พอดี พอดีอร่อยเลยค่ะ ถั่วเราก็คั่วใหม่ๆ เลยค่ะ นี่แซ่บๆ เลย ตำไทยแซ่บๆ เลยจ้ะ